ทุกคนครับทุกวันนี้เราใช้ลายนิ้วมือทำอะไรได้บ้างนะครับ เราใช้ปลดล็อกโทรศัพท์มือถือได้ ใช้เปิดประตูได้นะครับ แล้วก็ใช้ยืนยันตัวตนในที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบัตรประชาชน หรือว่าทำสัญญาอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้ลายนิ้วมือได้นะครับ เพราะว่าลายนิ้วมือลายวงๆที่เหมือนกับก้นหอยของเราเนี่ยครับ มันเป็นลายเอกลักษณ์ที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน และ สิบ นิ้วของเราก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ แต่เชื่อไหมครับลายนิ้วมือของเราเนี่ยบอกอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ เขาสามารถบอกถึงเอกลักษณ์ของตัวเราได้นะครับ ทักษะที่เรามีตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็ลักษณะนิสัยด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะวันนี้เราได้มาเยี่ยมที่สถาบันไฮเทนนะครับผม ซึ่งไฮเทนเนี่ยเป็นสถาบันพัฒนาตัวเองนะครับ ซึ่งเขาจะใช้การสแกนลายนิ้วมือนี่แหละ เป็นตัวบ่งบอกว่าเราถนัดอะไรตั้งแต่เกิด แล้ววันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ ดรอติชาติเกตพันธ์นะครับ หรือชื่อในวงการก็คือดรหนุ่มไฮเทนนั่นเองครับ ไฮเทนจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง จะมีหลักสูตรไหนตามก็ไปดูเลยครับ ที่ไฮเทนครับ สวัสดีครับ ดรหนุ่มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดรหนุ่มแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนะครับชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอติชาติเกียรติพันธ์นะครับก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันไฮเทนนะครับ
หรือเรียกสั้นๆว่าดรหนุ่มไฮเทนนั่นเองนะ
ใช่แล้วครับอันนี้เป็นชื่อเรียกที่แบบว่าคนจะจำได้ง่ายใช่ครับดรหนุ่มไฮเทน
ชื่อในวงการ ครับผม ดรหนุ่มครับ สถาบันไฮเทนนะครับ มีความเป็นมาอย่างไงครับ
จริงๆนะครับเดิมเนี่ยคือผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ผมก็ได้เขาเรียกว่าช่วยเรื่องของให้ผู้คนเนี่ยเริ่มมีการศึกษาที่ดีขึ้นในแง่เรื่องการการเรียนรู้อย่างมีความสุขเนาะผมก็ได้ฝึกได้จัดฝึกอบรมสัมมนานะครับโอเคจัดค่ายเด็กๆอะไรเงี้ยอันนี้คือเติบโตมาอย่างนี้นะครับทำมาปรากฏว่าตอนหลังๆเนี่ยเราได้ไปเรียนเรื่องของเรื่องของการเข้าใจตัวเองนะครับวิทยาศาสตร์พวก Neuro Linguistic Programming หรือ เอ็น แอล พี นะครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์ที่ช่วยคนได้เยอะมากเช่นเวลาคนเป็นซึมเศร้าเนี่ยนะครับเราใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเราก็ช่วยแก้ได้โดยไม่ต้องใช้ยาเลยคราวนี้เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นพรสวรรค์ของเราอะเป็นพรสวรรค์ของทีมเราก็เลยว่าเอ๊ะงั้นเรามาโฟกัสทำนี้นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยโฟกัสว่าจะทำไงให้คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับมีความสุขมากขึ้นในชีวิตและที่สำคัญก็คือว่าความสุขอย่างนี้ไม่พอนะมันต้องมีความสำเร็จด้วยเช่นอย่างนักธุรกิจอะไรเงี้ยความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเพราะงั้นความสุขความสำเร็จจะมาด้วยกันเพราะงั้นเราก็เลยเป็นเป้าหมายว่าไฮเทนต่อไปนี้ก็คือว่าชัดเจนมากไฮเทนคือการเนี่ยฮะนี่คือไฮไฟนี่คือไฮเทนเป็น
ครับ ครับครับไฮไฟปกติไฮไฟคือใช้มือเดียว
ไฮไฟ ใช่ไฮเทนสองมือส่งพลังพลังแรงครับ
ไฮเทน สองมือ อ๋อ
เป็นการส่งพลัง พลังบวกนะครับส่ง energy ดีๆให้กับคนรอบตัวให้กับคนที่มาเข้าอบรมให้กับคนที่มาใช้บริการไฮเทนเราก็จะเน้นนะครับเราก็มีเขาเรียกวิสัยทัศน์ของนะครับของเราชัดเจนมากก็คือผู้คนมีความสุขและความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมความสุขและความสำเร็จนั้นต้องง่าย
ครับผม ครับ
และก็เร็ว
อืม
เพราะว่าคนสมัยนี้เนาะไม่อยากรอนาน
โอ้ส่วนมากเราเคยได้ยินแต่ว่ากว่าจะสำเร็จมันต้องลำบาก มันต้องยากมาก่อนใช่ไหม
โอ้อันนี้แหละคือเราพยายามพยายามพลิกพลิกหมดเลยเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยนักธุรกิจบางคนเนี่ยมาอบรมกับผมเนี่ยเขาบอกว่าเขามี
ครับ
plan plan นึงที่เขาอยากได้สองปีข้างหน้า
ครับผม
นะครับเขาวางแผนปุ๊บพอมาลงคอร์สผมปุ๊บเขามีความชัดเจนว่าเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไร ไม่น่าเชื่อนะครับภายในมีมีอันนึงที่ตื่นเต้นมากเลยภายในเจ็ดวันได้เป้าหมายสองปี
เจ็ดวัน
มูลค่าห้าสิบกว่าล้านบาท
โห
อืมอ่ายกอย่างเช่นในขณะนี้นะคนไทยเป็นซึมเศร้าเนี่ย
ครับ
อ่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนเยอะไหม
เยอะมากครับ
เยอะมากๆนะหลักล้านเลยแล้วก็จริงในระดับโลกก็เยอะนะครับสามร้อยล้านคนใน เจ็ดพัน ล้านคนตรงนี้ผมตระหนักว่า High Ten เรามีความสามารถตรงนี้เราอยากช่วยให้สังคมดีขึ้นแล้วเราก็รู้เราแก้ปัญหานี้ได้ไวเราก็เลย นะครับมุ่งมั่นมากว่าทำผลิตภัณฑ์ต่างๆสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ทำให้คนมีความสุขและก็ความสำเร็จไปพร้อมกัน
เอ๊ะจากเมื่อกี้ที่ดรหนุ่มพูดมานะครับ มีคอร์สอะไรมั่งอะครับ ของทางสถาบัน
ครับ
ไฮเทนนะครับ
คอร์สของเรานะครับจริงๆมีเยอะมากๆเลยครับคอร์สที่เด่นๆของเรามากๆก็คืออันที่หนึ่งก็คือ เอ็น แอล พี นะครับ Neuro Linguistic Programming
อ๋อ
เป็นคอร์สที่ทำให้เขาเรียกว่าเป็นคอร์สดังที่สุดในโลกอันนึงในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง
ครับ
นะครับผู้นำระดับโลกเนี่ยมาเรียนนะนักกีฬาระดับโลกอะไรต่างๆเนี่ยมาเรียนคอร์สนี้กัน
Neuro Linguistic
Programming ครับ
อ๋อ เกี่ยวกับภาษาเหรอครับ
อ่า อ่ามันมันเกี่ยวภาษาในการสื่อสารของเราแล้วเกี่ยวเรื่องของการรับเขาเรียกว่าการรับรู้ของเรานะครับประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยแล้วมันเชื่อมกับภาษาที่เราใช้แล้วก็เป็นการโปรแกรม
อืม ครับ
โปรแกรมความคิดของเราใหม่เหมือนเปลี่ยน mindset นะครับ
อ่า
อ่าพอเราเปลี่ยนโปรแกรมมุมมองเราใหม่มุมมองชีวิตเปลี่ยนใหม่มุมมองการมองโลกเปลี่ยนใหม่นะครับ ในเชิงบวก
ครับ
เราชีวิตเราก็จะดีขึ้นแบบง่ายๆแล้วก็เร็วมากๆนอกจากตัวนี้แหละเราก็จะมีคอร์สที่เรียกว่าเป็นแพ็กเกจในการเปลี่ยนแปลงคนเราชื่อว่า Rich Package นะครับ Rich ที่แปลว่ารวย
Rich Package Rich แปลว่ารวยอันนี้คือส่วนตัวเลยใช่ไหมครับเป็นส่วนบุคคล
อ่า อาร์ ไอซี เอชเนี่ย ใช่ครับอัน ส่วนบุคคลเลยครับอ่าแล้วเราก็อ่า
อ่า
จะเน้นเรื่องของการทบทวนตัวเองเนาะ R นี่มาจาก review Rich เนี่ยครับทบทวนตัวเองให้เป็น
ครับ
I คือทบทวนตัวเองเวลาเราทำประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าทำซ้ำได้ยังไง
อ่า เราต้องรีวิวก่อนนะครับ
ใช่รีวิวหรือแม้แต่เวลาเราทำอะไรไม่สำเร็จเช่นว่าเราทำงานนี้โปรเจกต์นี้มันไม่ได้ตามเป้าทำไงที่เราจะรีวิวให้ตัวเองดีขึ้นโดยที่ไม่รู้สึกแย่กับตัวเอง
ครับ อืม
อันนี้คือการรีวิวอ่าอันที่สองสั้นๆคือใน Richning I คือ inspiration
ครับ
inspiration คือว่า
แรงบันดาลใจ
เวลา ใช่เวลาเราอยากเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนด้วยแรงบันดาลใจ
อ่า ครับ
เราไม่ได้เปลี่ยนด้วยความรู้นะครับถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยอยากประสบนะครับอยากอยากลดความอ้วนเนี่ยจริงๆก็คือว่าเขารู้อยู่แล้วว่าต้องลด
ครับ อุยตายละ
แต่ว่าบางทีเขาไม่ลดเพราะความรู้แต่สมมติโอเคอ่ะอ่ะ
<laughs> ครับ ช่วงนี้กำลังลดอยู่อะมันไม่
อ่ะ
มันไม่ลง
สมมติคุณก๊อฟสมมติคุณก๊อฟไปเจอไปเจอสาวสวยๆคนหนึ่งนะโอ้โหปิ๊งมากเลยสาวคนนี้สวยมากแล้วเขาก็ชอบคนหุ่นหุ่นดี
<laughs> ครับ อืม ครับ
คุณก๊อฟลดน้ำหนักง่ายขึ้นเยอะไหมฮะ
ง่ายสิครับ
นั่นแหละครับ
เรามีเป้าหมายนะ
นี่คือเหตุว่า inspiration สำคัญคราวนี้คนทั่วไปนี่ไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้เพราะงั้นถ้าในองค์กรต่างๆบริษัทหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวเรามี
อืม
inspiration ที่ดีเราจะเปลี่ยนไปโดยง่าย
ครับผม
อ่าแล้วก็ตัวที่สามคือ coaching เดี๋ยวนี้เราบังคับใครไม่ได้สั่งสอนบอกว่าบอกให้เด็กทำอย่างนั้นบอกให้คนในพนักงานทำอย่างนี้พูดอย่างเดียวเนี่ยบางทีพนักงานไม่ทำนะบางคนในยุคนี้นะเป็นยุค
อืม ครับ
gen gen ใหม่ที่แบบว่าเขาต้องการคนที่ให้พลังเขาพูดให้เขาคิดเองตัดสินใจเองรู้สึกว่าเขาคิดเองแล้วเราก็แค่ให้พลังเขาเนี่ยเรียกว่าการโค้ชเป็นทักษะที่ขาดมากๆในตอนนี้ใน
อืม ตัว C ก็คือ coaching
coaching ครับแล้วก็อ่ามีตัวสุดท้ายตัว H
ตัว H
happiness ความสุขต้องอยู่ในทุกกระบวนการแพ็กเกจนี้จะทำให้อ่าเขาเรียกว่าคนที่มาเรียนเนี่ย เขาเรียกว่าเติบโตอย่างรวดเร็วเห็น
ผมขอยกตัวอย่าง
อืม
สักหนึ่งข้อได้ไหมครับ เมื่อกี้ผมผมสนใจมากเลยเรื่องลดน้ำหนักผมเนี่ย
อืม
การลดน้ำหนักสำหรับผมนะดรมันมันไม่ได้มีความสุขเลยอะแต่ถ้ามันคือเป้าหมายของผมอะ
อืม อืม
ผมจะต้องทำยังไงให้เรามีความสุขกับไอ้ตรงนี้คือผมเกลียดไก่แห้งๆมากเลยแต่ผมต้องกินนะ
อืม
<laughs> ใช่คือปกติผมก็กินกินอาหารรสจัดด้วยแต่พอตอนลดน้ำหนักมันก็ต้องกินจืดใช่ไหม
อืม ใช
เราจะทำไงให้มันมีแบบพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าคร่าวๆก็ได้ว่า
่ อ่าฮะ
เราจะมีความสุขกับมันได้ยังไง
เราลดไปเพื่ออะไร
อ่าเราเราไม่อยากเป็นคนอ้วนไง
ใคร อ่าไม่อยากเป็นคนอ้วนแล้วใครได้ประโยชน์
เราครับ
อ่าโอเคงั้นไปขยายไปนิดนะมุดว่าอ่าเราเราลดความอ้วนเสร็จปุ๊บมีใครได้ประโยชน์จากสิ่งนี้บ้าง
ก็ก็เราคนรอบตัวก็มีนะ
คนคนรอบตัวเป็นไงฮะ
คนที่มองเราเขาก็ได้มองอะไรดีๆ
เออดีมากเลยโอ้ดีมากโอเคมองอะไรดีแล้วมีแล้วมีอะไรถ้าถ้าเขาได้มองอะไรดีๆแล้วก็เห็นประโยชน์มันมีประโยชน์อะไรที่มันขยายขึ้นมาอีก
<laughs> ก็สุขภาพครับ
สุขภาพของเราดี
สุขภาพเนี่ยสำคัญเลย
ว้าวดีมากเลยสุขภาพดีแล้วสุขภาพดีมันไปโยงมันไปมันไปขยายทำอะไรดีถ้าสุขภาพเราดีอ่ะเช่นอาจจะทำให้ครอบครัวเราชีวิตเราดีขึ้นทำให้บริษัทเราทำงานได้ดีขึ้นการเติบโตก้าวหน้าของเราดีขึ้นมีอะไรบ้างถ้าสุขภาพเราดี
อ่าอย่างน้อยที่สุดเลยนะครับก็คือมันจะไม่เป็นปัญหา ให้กับคนรอบข้างให้กับคนที่เขาดูแลเราคนที่อะไรแล้วเราก็สามารถสุขภาพในเมื่อเราแข็งแรงเราก็ดูแลคนอื่นได้
อ๋อ ใช่ อ่าฮะ อ่าเราแข็งแรงเราดูแลคนอื่นได้ถ้าเราดูแลคนอื่นได้จะเกิดอะไรขึ้น คนรอบตัวที่ที่เรา
ก็มีความสุขนะฮะ
มีความสุขมากเลยว้าวฟังดีนะวันนี้ลดน้ำหนักนะไม่ใช่แค่ลดอย่างเดียวนะทำให้ เป็นการช่วยคนรอบตัว ทำให้คนรอบตัวมีความสุข
อ๋อ
การลดน้ำหนักครั้งนี้มีความหมายมาก
อ๋อ
การลดน้ำหนักครั้งนี้ไม่ใช่แค่พยายามกินอาหารที่ไม่อยากกินแต่การลดน้ำหนักครั้งนี้เป็นการ
ครับ
เขาเรียกว่าทำให้ตัวเองดูดีทำให้คนรอบตัวมีความสุขแล้วก็ทำเนาะได้ช่วยเหลือคนอีกมากมายและการงานก็ดีขึ้นด้วย
โอ้ แต่แต่ว่าดูจริงๆเมื่อกี้ก็คือดรหนุ่มเขาไม่ได้สอนอะไรผมเลยนะคือมันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่เราแค่มองไม่เห็น
อืม
ใช่ไหมครับนี่คือโคชชิ่งใช่ไหม
ใช่นี่คือ coaching เพราะว่าฟังดูเมื่อกี้ผมผมไม่ผมไม่ได้ผม
ไม่ได้บอกนะ
ผมไม่ได้บอกอะไรเลยแต่ผมถามอย่างเดียวแต่โค้ชเนี่ยจะเก่งในการว่าถามเพราะงั้นเราเลยทำคอร์สอย่างเงี้ยเพื่อให้คนเนี่ยโค้ชคนได้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรมากก็คือเรารู้เราจะถามอะไรทำยังไงกระตุ้นให้เขาอยากทำนี่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าตกผลึกด้วยตัวเอง
ครับ อืม อ่ะ
ในการโค้ชเราจะพูดอย่างนี้ว่าคนทุกคนนะมีคำตอบในตัวเองอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วเขามีคำตอบที่ดีด้วยแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถดึงมันออกมาได้เขาไม่รู้มันมันอยู่ตรงไหนเอ๊ะเราทำเพื่ออะไรคือโค้ชนี่ทำให้มันเคลียร์
ครับ
ทำให้มันชัด
อืม
อ่าแล้วก็พอเราแล้วก็ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าคนที่โค้ชด้วยเนี่ยตัดสินใจคราวนี้ผลิตภัณฑ์อันที่สองที่เราภูมิใจมากๆแล้วเราทำเยอะมากก็คือเรื่องของอ่าการสแกนลายนิ้วมือนะครับ
การสแกนนิ้วเหรอครับดร
ครับใช่ครับการสแกนนี้เนี่ยคืออย่างเงี้ยเวลาเวลาที่เราอ่านะครับไปไปทำบัตรประชาชนเนาะเราก็ต้องสแกนนิ้วใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า ทั้งสิบนิ้วสังเกตว่าลายนิ้วเนี่ยมันจะเหมือนเดิมมันไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วนะมันไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะไปเช็คว่าไอ้แต่ละลายนิ้วนั้นมันสัมพันธ์กับสมองไงนะครับก็จะ
อืม
สัมพันธ์กับสมองสิบส่วน
ครับ
มันบอกถึงพรสวรรค์ของเราสิบด้าน
สิบสิบส่วนนี่คือสิบนิ้วเลยฮะ
ใช่ครับสิบนิ้วเลยเพราะแต่ละนิ้วก็คืออ่านะครับมันก็จะไปเชื่อมกับสมองแต่ละส่วน
เออมันไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันครับ
สักนิ้วเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่คือ โอกาสแทบจะไม่มีเลยที่เหมือนกันนะครับไม่ว่านิ้วของคนใครบนโลกใบนี้นะครับเพราะว่ามันมีอัตลักษณ์ของมันพิเศษของมันอยู่นะครับอ่าคราวนี้อ่ะคราวนี้พอเราเราเราดูลายนิ้วอ่าดูลายนิ้วตรงนี้นะครับปรากฏว่ามันสามารถบอกว่าเราเก่งอะไรถนัดอะไรนี่คือทางลัดในการประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะ
โอ้ ครับ ครับผม โหคือถ้าเรารู้ว่าเราเก่งอะไร
ใช่
ในในในพื้นฐานที่เราเกิดมาเราสมมติเราเก่งอย่างนี้เรามีความเป็นผู้นำนะเราก็ไปเสริมในเรื่องความเป็นผู้นำ
ใช่ ใช่มันจะเร็ว
มันก็จะเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราเรา born to be อยู่แล้วคือเหมือนเรามีของอะแล้วเราก็เพียงแต่ไปไปทำให้มันเกิด
ครับ
อ่าบางอันที่ผมชอบมากๆก็คือว่าบางครั้งอะเราอาจจะดูเราไม่เก่ง
ครับ
แต่ในอะสแกนนิ้วมือเนี่ยมันจะบอกได้ด้วยว่าเราเก่งแบบแอบแอบแอบอยู่
อืม
แอบแฝงอยู่ความหมายก็คือต้องกระตุ้นมันนิดนึงต้องกระตุ้นมันถึงจะเห็นสมมติเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเด็กคนนี้หรือว่าผู้ใหญ่คนนี้ไม่มีความเป็นผู้นำเลยแต่แต่ลายนิ้วมือมันบอกเลยว่าคุณมีนะแต่ว่าคุณต้องกระตุ้นมันก็เลยให้ไปฝึกเรื่องนี้พอฝึกปุ๊บมันกลายเป็นว่าอยู่ๆก็กลายเป็นผู้นำเก่งเลย
อ๋อ อืม อ๋อ
อันนี้อันนี้อัศจรรย์มาก
เฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยนะทุกคนแน่ผมเห็นหนังสืออยู่แถวๆนี้นะครับเล่มนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับเล่มนี้เล่มนี้ของผมเลยก็จะมีชื่อมีชื่อเราอยู่เลยนะ
อ๋อ
อันนี้มันเหมือนเป็นคู่มือชีวิตเราเลยอ่ะ
ครับ
มันบอกทุกอย่างในชีวิต
ดรอติชาติเกตพันธ์
ใช่ใช่ถ้าเวลาถ้าเวลาเข้ามานะครับมันก็จะมีตั้งแต่ มีประวัติประวัติของเราเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็ประวัติที่ว่าสแกนมือมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
อืม
มีนักวิทยาศาสตร์มีคุณหมอ
ครับ
มีนักสรีรวิทยานะครับที่ช่วยกันทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มันก็จะมีผลรายงานออกมาเลยว่านะครับเราเขาเรียกว่า มีนิสัยใจคอเป็นยังไงนะครับ
อ่า
สมองเราสิบส่วนนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
การเรียนรู้ของเราจะเรียนรู้แบบไหนถึงไวเช่นบางคนเรียนรู้ผ่านตา เห็นเห็นเนี่ยจะจำง่ายจำเร็วนะครับอ่านหนังสือก็จะจดจำง่ายแต่บางคนเรียนรู้ผ่านเสียงเสียงต้องชัด นะครับเวลาพูดถึงเสียงนี่จะจำได้ง่าย
อืม
แต่ตาเขาอาจจะไม่ค่อยถ้าเห็นเขาอาจจะจำไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นเสียงเขาจะจำได้แต่บางคนต้องลงมือปฏิบัติต้องมือลงมือทำเลยถึงจะถึงจะประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำได้แล้วก็อะไรเป็นแรงจูงใจทำให้คนคนหนึ่งอยากทำงาน
ครับ
ทำให้คนคนหนึ่งอยากใช้ชีวิตที่ดีขึ้นทำให้เราอยากเรียนรู้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรงจูงใจเราก็จะอธิบายเรื่องพวกนี้ ไอ คิว อี คิว อะไรพวกนี้ก็เช็คได้นะครับว่าของเราถนัดไปทางไหน
จากลายนิ้วมือเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วครับโอเค
โอ้โห
ได้หมดเลยและรวมถึงศักยภาพว่าเราเก่งอะไรเช่นนะครับภาวะเป็นผู้นำเราสูงไหม
ครับผม
การศึกษาเราเป็นยังไงนะครับหรือแม้แต่การคิดวิเคราะห์นะครับการอ่านการสังเกต
อืม การเรียนรู้ภาษาก็มี
การรู้ภาษาครับสุนทรียดนตรีสุนทรียสีสันหรือแม้แต่กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เราจะรู้หมดเลยเพราะงั้นพอเรารู้นี้ปุ๊บเราบอกเลยนะว่าคนนี้เล่นเครื่องดนตรีอะไรจะเหมาะ
อ่า
เล่นกีฬาอะไรจะดี
โอ้
อ่าฮะจะเป็นผู้นำอ่าได้ขนาดไหนต้องฝึกหนักไหมถ้าเป็นผู้นำนะครับ เนี่ยภาพนี้จะคือจะเกิดภาพชัดเจนแล้วก็พัฒนาอะไรก่อนหลังอะไรพัฒนาได้เร็วอะไรพัฒนาได้ช้านะครับและอาชีพที่เหมาะกับเราคืออะไร
อืม ครับ
นะครับอันนี้จะเหมาะแต่ทั้งและที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดที่อธิบายแบบละเอียดเลยทั้งเล่มนะครับรวมถึงแม้กระทั่งอาชีพที่จะบอกเป็นยี่สิบห้ากลุ่มอาชีพว่าเหมาะกับอะไร อันนี้เหมาะมากยิ่งน่าทำกับเด็กนี่ยิ่งดีเลยครับเด็กเหมือนรู้อนาคตตัวเองวางแผนได้เลย
เพราะพูดถึงเด็กมีคอร์สสำหรับเด็กด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ใช่จริงข้อสำหรับเด็กอันอันนี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนหนึ่งที่เราเราทำให้เด็กผู้ปกครองมาทำเยอะมากและแน่นอนนักธุรกิจผู้ใหญ่อะไรก็มาทำเขาก็จะรู้ตัวเองมาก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 เลยนะครับคราวนี้กลับไปที่คอร์สของเด็กพอเราไปทำของเด็กเนี่ยเราก็จะเห็นว่านอกจากพรสวรรค์มาแล้วเนี่ยเราต้องให้ mindset ที่ดีด้วยเหมือนคอร์สผู้ใหญ่
ครับ
เราก็เลยเอาสแกนมือเนี่ยผสมกับคอร์สของผู้ใหญ่นะครับผสมกัน
อืม
โดยที่ให้เด็กเนี่ยวางแผนอนาคตเนี่ยไปเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
อืม
ให้รู้เลยว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร
ครับ
สุดท้ายแล้วคุณอยากเป็นอะไรกันแน่สมมติเขาอยากเขาบอกว่าเขาอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอ่าสมมติเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแล้วกัน
ครับ
คำถามก็คือว่ากี่สาขา
โอ้
ใหญ่ขนาดไหน
ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยนะครับ
เป็นเจ้าของถูกต้องครับเราให้วางแผนตั้งแต่เด็กเลยแล้วพอวางแผนตั้งแต่เด็กเขาจะรู้ไงถ้าเขาเป็นเจ้าของปุ๊บเขาต้องเรียนอะไรบ้างเขาต้องเรียนทักษะอะไรการสื่อสาร
อ๋อ
เขาต้องเรียนทักษะการเป็นผู้นำอ่าเขาต้องเรียนสาขาอะไรที่เขาต้องโฟกัสเป็นพิเศษเขาจะต้องเป็นหมอไหมเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเป็นได้ทั้งเป็นหมอและไม่เป็นหมอวางแผนไว้ก่อนถ้าจะหมอก็วางแผนเรียนหมอ
อืม
เรียนหมอต้องทำอะไรบ้างโอเคถ้าไม่เรียนหมอจะไม่เรียนบริหารธุรกิจจะต้องทำไงบ้าง
ครับ ครับ
ให้วางแผนอย่างนี้เลย แล้วสุดท้ายเด็กคนนี้จะประสบความสำเร็จเร็วมากๆทุกวันนี้เรามาคิดงานการต่างๆตอนโตมันเลยช้า
โอ้
ถ้าเราคิดตั้งแต่เด็กมันจะไวและผมก็ฉีดวัคซีนให้เด็กด้วยก็คือว่าเมื่อเจออะไรเรื่องลบๆในชีวิตเช่นมีคนแบบเขาเรียกว่า มาล้อเลียนบูลลี่ในโรงเรียนหรือแม้แต่กระทั่ง
เดี๋ยวนี้เยอะนะครับ
อ่าใช่ครับใช่เรื่องนี้เยอะมากหรือแม้แต่กระทั่งมีคนมาพูดในโซเชียลไม่ดีกับเขา
ครับ
อ่าหรือแม้ว่าคบกับแฟนมาแล้วนะครับหลายปีแล้วแฟนก็บอกเลิก
อืม
ทั้งหมดเนี่ยถ้าเด็กคิดลบบางทีชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
อ่า
เด็กต้องคิดบวกได้เราก็คือทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองนะครับแล้วเขาก็ชีวิตเขาก็จะดีขึ้นโดยที่ไม่เอาความรู้สึกเขาเรียกว่าคำพูดเหล่านั้นมามองในเชิงลบ
ครับ
ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเด็กคนนี้จะประสบความสำเร็จเร็วมากๆแล้วเราก็จะสอนเรื่องของการจัดการเวลาจะสอนเรื่องของการตั้งเป้าหมายแบบมืออาชีพที่เขาจะใช้กับทุกเรื่องในชีวิตโอ้โหคือคอร์สอย่างเงี้ยหาเรียนยากครับเราจะจัดทุกปีนะครับก็เป็นแคมป์สามวันชื่อว่า
อืม
Dream Camp
Dream Camp
Dream Camp นะครับอ่า
อ่าแคมป์แห่งความฝันนะครับ
อ่าใช่ครับเราอยากสอนให้เด็กเรียนเก่ง
ครับ
เรียนเก่งโดยไม่ต้องออกแรงเยอะ
ครับผม
ผมผมผมยกตัวอย่างลูกสาวผมเอง ลูกลูกสาวผมเองนะ ได้ สี่จุดศูนย์ มาเจ็ดปี
ฮะ
เจ็ดปีแล้วนะครับลูกสาวคนโตคนเล็กเนี่ย คนเล็กเนี่ยเขาเพิ่งอยู่ป สี่แล้วเพิ่งจบป สี่
ครับ
สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย สี่จุดศูนย์ ตลอด
โอ้
และที่สำคัญก็คือว่าที่ผมอยากบอกคือลูกสาวของผมอะไม่เรียนพิเศษทางวิชาการเลย
อืม
อันนี้ผมอยากให้ในสังคมไทยเนี่ยก็คือเด็กๆเนี่ยได้เรียนหนังสือสบายๆอย่างเงี้ยไม่ต้องออกแรงเยอะแต่แต่ว่าเรียนเก่งนะ
ครับ
เออเพราะ เราเราเรารู้เคล็ดลับนี้ไงเหมือนเคล็ดลับที่จักรวาลแบบ ที่คนไม่รู้อะเอางี้ลูกสาวผมไม่บอกเพื่อนนะเพื่อนยังบอกว่าลูกสาวผมต้องเขาบอกว่าไปเรียนที่พิเศษที่ไหนมาลูกผมบอกไม่ไม่ได้เรียนเขาไม่เชื่อเขาบอกเป็นไปไม่ได้ไม่ได้บอกมาเถอะว่าเรียนที่ไหนเขาอยากเรียนเขาไม่ยอมเชื่อด้วย
อืม
เพราะว่าเขาสามารถสื่อสารกับตัวเองได้ เขาสามารถเชิงบวกแล้วเขาสามารถเวลาไปอยู่ในห้องสอบเวลาเขาลืมเขาสามารถดึงความทรงจำที่อ่านมากลับมาได้
อืม
เราจะสอนเทคนิคขนาดนั้น
ที่พูดมาเมื่อกี้ส่วนมากเนี่ยเป็นการ coaching แบบกลุ่มทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Dream Camp เอ่ยอะไรเอ่ย ก็คือสอนแบบเป็นกลุ่ม
ครับ
มีถ้าอยากเรียนกับดรหนุ่มแบบส่วนตัวเลยครับ มีไหมครับ
อ่ามีมีครับอ่าจริงๆคอร์สทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเป็นคอร์สแบบ private ด้วยเนาะก็จะมีนักธุรกิจอะไรเงี้ยอ่าที่เขา บางทีมันเป็นความลับของธุรกิจเนาะคือเขาไม่อยากจะมาบอกใครในคอร์สหรือบางทีที่สำคัญคือเขาจัดเวลาไม่ได้
ครับ อืม ครับ
เขามารอเรียนเสาร์อาทิตย์อะไรกับว่าปีนึงผมจัดอ่าแต่ละคอร์สเนี่ยผมจัดปีประมาณสองครั้งเขามารอเรียนบางทีมารอไม่ไหว
อืม อืม
เขาก็เลยแบบขอจัดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า personalize ก็คือทำเพื่อเฉพาะเขาเลย
private เลย
ครับ private เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราทำคือเป็น
ครับ
private coaching
ครับ
เป็นการ coaching ส่วนบุคคล อ่าแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยอะไรที่เจ็บป่วยนานๆแล้วไม่หายอะไรเงี้ยนะครับโอเคเรามันมันก็จะโอ้เรื่องทางจิตเราก็แก้ให้ได้นะครับอ่าหรือแม้แต่การมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเช่นว่าคู่ชีวิตเคยมีนะครับที่บ้านผมนี่แหละก็คือกำลังจะหย่ากันแล้วอะสามีมาส่งภรรยามาโค้ช
อืม ครับ อืม
กำลังจะหย่ากันแต่ปรากฏว่านะครับสามียังไม่ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่าพอเราโค้ชปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ ภรรยาเข้าใจสามีมากขึ้น
อ่า
นะครับเรื่องก็จบลงนะครับก็คือก็คุยกันได้หลังจากนั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราเราเชี่ยวชาญเอาเรียกว่าทุกมุมในเรื่องของชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่แก้ปัญหาไม่ได้ปรึกษาเราได้แล้วก็เราก็จะโค้ชให้ แต่คราวนี้การโค้ชเนี่ยตอนหลังเราเริ่มทำเป็นแบบโค้ชบริษัทด้วยนะครับก็คือเป็นแบบว่าบริษัทเนี่ยอยากให้เราโค้ชเป็นเขาเรียกเป็นโค้ชประจำองค์กรของเขาเลยแล้วก็เวลาพนักงานมีปัญหาให้มาโค้ชกับเรา
อืม ครับ
อันนี้เราก็ทำอีกอีกอีกซีรีส์หนึ่งเป็นสำหรับบริษัท และตัวสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงเรื่องการ
อืม
private coaching ก็คือเป็นการโค้ช ผู้บริหารองค์กร
ครับ
เช่น ซี อี โอ บริษัท President บริษัทซึ่งเราตอนนี้เราผมทำอยู่หลายคนนะครับทั้งคลินิกอ่านะครับอ่าเป็นคลินิกทางการแพทย์แล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องของบริษัทอ่านะครับที่อ่าอ่าทำธุรกิจนะครับหลักนะครับประมาณร้อยล้านนี้นะ
ครับ ในส่วนตรงนี้ครับผมว่าเป็นจุดที่เด่นแล้วก็ไม่เหมือนกับ coaching ที่อื่น
ครับ
อ่าไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าเท่าที่ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะเท่าที่เราเคยสัมผัสมาเคยเคยไปเห็นเขาโฆษณามาเคยเคยไปเห็นประกาศต่างๆ
อืม
ส่วนมากเลยครับ อ่าเหล่าโค้ชเนี่ย เขาจะไม่แตะเรื่องชีวิตส่วนตัว
อื
เขาจะไม่เขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องความสุขกันเท่าไหร่เขาจะพูดแต่ความสำเร็จเขาจะพูดแต่การดึงดูดยอดการดึงดูดเงินเงิน
ม อือฮึ อย่างที่บอกเลยครับก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังพูดถึงความสุขน้อยเกินไป
และนี่คือ product ที่น่าสนใจหลายๆตัวเลยนะครับ น่าสนใจแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับของสถาบัน High Ten นะครับแต่แน่นอนครับวันนี้ EV Power Energy มาทั้งทีนะครับเราก็ต้องมาคุยกันเรื่องพลังงานสะอาดนะครับและแน่นอนครับทุกคน
ครับ
ดรหนุ่ม High Ten ก็เป็นลูกค้าของ EV Power Energy เหมือนกันครับทำไมถึงติดโซลาร์เซลล์ครับ เรื่องค่าไฟเหรอครับ
พูดจริงๆเอาเข้าจริงผมสนใจเรื่องเรื่องเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กละ
อืม
แล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องความรับผิดชอบที่พวกเราต้องช่วยกันทำ
ครับ
เพราะว่าโลกนี้มันจะอยู่ได้ก็ทุกคนต้องใส่ใจนะส่วนรวมใส่ใจสิ่งแวดล้อมถึงจุดนี้วันนี้เทคโนโลยีมันมาถึงจุดที่ว่ามันความคุ้มค่ามันสูง
ครับ
นะครับแล้วตอนที่ค่าไฟกำลังเพิ่มเดือนแล้วก็ดูโดยรวมเนี่ยก็คือว่าความคุ้มทุนเนาะอ่ามันก็ไม่ถึงสิบปีอ่ะมันก็มันก็คุ้มคุ้มแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นโอ้โหกำไรเพิ่มอีกอ่าแล้วที่สำคัญก็คือรู้สึกดีว่ามันเหมือนได้ช่วยโลกนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมก็ทึ่งมากเลยนะว่าที่บริษัทนี้ไม่เหมือนบริษัทอื่นคือเขาเอาไปขายให้เราอีกอ่าไม่ทำนะเป็นทำเครดิต
ครับ
ไปขายการไฟฟ้าอันนี้อันนี้อาจจะมีคนทำอยู่บ้างที่ไปขายการไฟฟ้าทำว่าอันนี้ทำเรื่องให้เราเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเลยผมว่าอันนี้ผมโอเคแต่ที่สำคัญมากๆก็คืออันนึงที่ผมว่าคนอื่นไม่ค่อยทำนะเท่าที่ผมถ้าผมทราบก็คือไปเอาคาร์บอนเครดิตเนี่ยไปขายให้เราด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าซึ่งซึ่งอันนี้นะเข้าใจว่ามีน้อยมากเลยใช่ไหมที่ทำอืม
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็
อืม
สเกลค่อนข้างใหญ่
ผมติดโซลาร์เซลล์อยู่แล้วผมก็เหมือนว่าอยู่ๆผมก็ได้ประโยชน์อันนี้มาอีกข้อหนึ่ง
ใช่ครับ
สรุปแล้วผมได้ลดค่าไฟส่วนตัวทุกวันแล้วก็ผมก็เอานะครับไฟไปขายได้อีก
ขายให้กับกฟผ
อ่ะ คอพออันที่สามผมยังได้เอาไปขายคาร์บอนเครดิตได้ตังค์อีกรอบหนึ่งโอ้โหสุดยอดมากเลย
ใช่
คุ้มค่าคุ้มค่าครับอืม
<laughs> คือเรามีลูกค้าหลายๆไซส์อ่ะเราก็มารวมกัน แล้วก็นับว่าเป็นโซลาร์ฟาร์มแห่งหนึ่งได้ได้เขาติดตั้งมาประมาณ
อืม
สองสาม เดือนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ได้ผลดีไหมครับ
ก็เดือนอ่าก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยเราจ่ายค่าไฟอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย นะฮะ
ครับ
แล้วก็พอติดแล้วเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท ก็เรียกได้ว่าลด้เท่าไหร่เนี่ยประมาณสองในสามเลยสิ
โอ ครับใช่
โอ้ก็ก็ถือว่าเยอะมากเหลือก็คือจ่ายประมาณค่าไฟประมาณหนึ่งในสามของที่เคยจ่ายปกติ
อืมเจ็ดร้อยบาท
ก็ อ่าเจ็ดร้อยกว่าบาทใช่ใช่ก็ถือถือว่าโอเคมากเลยนะอันนี้ก็คือเห็นเห็นเห็นผลเลยทึ่งเหมือนกันตอนแรกว่าไม่เคยจ่ายค่าไฟหลักร้อยมานานมาก
อืมล่าสุดเลยประมาณเดือนที่แล้ว
ๆครับ
ลองไปดูใน TikTok ได้นะครับ ลูกค้าเขาคนนี้เขาแจ้งขายไฟครับ
อืม
หลายคนบอกว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะ
อืม
เราซื้อค่าไฟเขาหน่วยละ
อืม
สี่ บาทถึง ห้า บาทใช่ไหมครับ
อืม
แต่เขารับซื้อเราแค่ สอง บาทกว่าๆมันจะไปเหลือได้ไง
อืมอืม
แต่จริงๆค่าไฟครับเขาคิดตามช่วงเวลาเนาะมันจะมีช่วงพีคช่วงอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อืม
ถ้าเราใช้ไฟกลางวันเป็นหลักนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ลูกค้าของเราเพิ่งขายไป ไม่ต้องจ่ายค่าไฟไม่พอนะครับได้เงินคืนมาเกือบสามร้อย
ครับ อืม
ได้ค่ากาแฟแล้วฮะ
เออครับเดี๋ยวคงอันนั้นจะเป็นต่อไปเพราะว่ากำลังดำเนินเรื่องให้ให้อยู่เนาะเพราะมันต้องใช้เวลานิดนึงเข้าใจ
ใช่ครับแต่ รอคิวนิดนึงครับเพราะคิวคิวค่อนข้างยาวใช่ครับ
รอคิวนี้เพราะคิวเห็นว่าคิวเยอะมากเลยระดับประเทศ
หลังจากติดโซลาร์เซลล์นี่มีความสุขไหมครับ
มีนะครับก็ก็รู้สึกว่า จริงๆได้ช่วยโลกไปเยอะเลย
ครับ
อันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ช่วยเต็มที่ คราวนี้ในในส่วนค่าไฟแน่นอนอันนี้ก็คือ happy นะครับ เพราะว่าค่าไฟลดลง
ครับ สรุปก็คือมีความสุขนะครับ เพราะว่าทำอะไรก็ตามความสุขต้องอยู่ในทุกๆที่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ทุกอย่างเราต้องเน้นที่ความสุข ความสุขมาควบคู่กับความสำเร็จ
ครับผม
การติด solar energy ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุข
งานสำหรับใครที่อยากมีความสุข แล้วก็อยากประสบความสำเร็จไปด้วยนะครับ ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
อ๋อได้หลายช่องทางเลยครับอันแรกก็คือ ไลน์ นะครับ ไลน์ แอดของเราก็ at sign นะครับ high ten นะ H I G H หนึ่งศูนย์นะครับเนี่ยเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับนะครับที่สถาบันก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก หนึ่งครับ
ครับผม Facebook มีไหมฮะ
เอา Facebook มีครับโอเค Facebook ก็ slash high ten institute นะครับ
ครับผมหรือถ้าใครอยากกดลิงก์นะครับ กดได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณดรหนุ่มมากนะครับ
ครับยินดีมากเลยครับ
ทุกคนครับและนี่คือดรหนุ่มไฮเทนนะครับจากสถาบันที่จะช่วยทำให้ทุกๆคนมีความสุขและประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้อยากให้เราพาไปในสถานที่ที่น่าสนใจแบบนี้ แล้วก็คุยกันเรื่องพลังงานสะอาดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับ EV POWER ENERGY ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับดรหนุ่มไฮเทนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
E V Power Energy.